ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กาบเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอ s ซูซุเคบี3ปี2 0 2 6ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอ s ซูซเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้เริ่มต้นด้วยชื่อเคบี ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะ Isuzu Thumpo f a s t e r รุ่นคลาสสิกในยุค1980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานและแข็งแกร่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับองค์การยานยนต์ KB 4 3เปิดตัวในช่วงต้นยุค1980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ Isuzu อให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี83ถึ1 9 8 8รถยนต์ในยุคแรกๆเหล่านี้ล้วนนรถที่เียบง่ายแ็งแกรแง และเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอยที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี2026คือทายาทแห่งจิตวิญญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v p ี2026ตัวจริงลองนึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหด้านหน้า43ิกิโลวัตต์58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง97กิโลวัตต์130แรงมา้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงมา้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตร มันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทัมเงียบแต่ทรงพลังระยะทางวิ่งได้ประมาณ260ก mm, ิโลเมตร163ไมล์ตามมาตรฐาน WLTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB43 Style Retro ที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริง ยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ําแบบสนอกเกิลอย่างขนาดใหญ่และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลเซ3ชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลเในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบ l ไลท์ และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านใเดสระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอร์ดนั่งคนขับแบบถุงลม และฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดุกสบายในการเดินทางไกลาภายนอก k b 4 3ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลางและกระบอกกุญแจบันไดข้างกันชนหลังทันรองพื้นกระบะและราวหลังคาซึ่งเป็นแนว